นี่คือกิจวัตรประจำวันยามเช้าของบ๊อบบี้ ทุกวันบ๊อบบี้จะตื่นนอน 6 โมงเช้า ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว ออกจากบ้านเวลา 7 โมงเช้า ขึ้นรถเมล์ แวะซื้อลูกชิ้นปลาหน้าโรงเรียน ก่อนเข้าเรียนเวลา 8 โมงเช้า ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ บ๊อบบี้ทำแบบนี้เหมือนเดิมทุกเช้า ในแต่ละสัปดาห์ สิ่งเดียวที่ต่างไปคือ ทุกวันศุกร์แทนที่จะซื้อลูกชิ้นปลาเหมือนวันอื่นๆ บ๊อบบี้จะซื้อไก่ย่างกินแทน บ๊อบบี้มีกิจวัตรแบบนี้ซ้ำๆ เหมือนเดิมทุกสัปดาห์จนคาดเดาได้ เวลาที่เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำเป็นนิสัยหรือเป็นกิจวัตรแบบนี้ เราจะใช้ tense ที่เรียกว่า present simple tense เช่น Bobby always wakes up at 6 a.m. every morning. Bobby buys grilled chicken and sticky rice every Friday. Bobby gets to school at 8 a.m. every morning. Bobby ใช้ชีวิตจำเจเป็นกิจวัตรจนเดาได้ ดังนั้นถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์ก่อน 8 โมง เราไปดักรอบ๊อบบี้หน้าโรงเรียน เราก็จะเห็นบ๊อบบี้เลือกไก่ย่างและยื่นเงินให้พ่อค้า ในกรณีที่เราต้องการสื่อว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ขณะที่เราพูด แบบนี้เราจะใช้ tense ที่เรียกว่า present continuous เช่น Bobby is buying grilled chicken now ก็จะหมายความว่า Bobby กำลังซื้อไก่ย่างอยู่ตอนนี้ แล้วทั้งสอง tense นี้มันต่างกันยังไงล่ะ เมื่อจับมาเทียบกันแล้ว จะเห็นว่าทั้งสอง tense พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งคู่ แต่อธิบายลักษณะเหตุการณ์ที่ต่างกัน Bobby buys grilled chicken and sticky rice every Friday. Bobby is buying grilled chicken now. ในขณะที่เราใช้ present simple tense อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นนิสัยหรือกิจวัตร มีความถี่ ไม่ได้สนใจว่าขณะนี้กำลังทำสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า แต่เราจะใช้ present continuous อธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ขณะพูด ไม่ได้สนใจว่าปกติทำสิ่งนั้นเป็นกิจวัตรหรือไม่ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหม งั้นเรามาลองดูอีกตัวอย่างกัน Bobby drinks orange juice. Bobby is drinking orange juice. ถ้าเราใช้ present simple และพูดว่า Bobby drinks orange juice ก็จะหมายความว่า Bobby ดื่มน้ำส้มเป็นประจำ เป็นนิสัย แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดื่มน้ำส้มอยู่ก็ได้ ในขณะที่ถ้าเราใช้ present continuous และพูดว่า Bobby is drinking orange juice ก็จะหมายความว่าตอนนี้ Bobby กำลังดื่มน้ำส้มอยู่ แต่ไม่รู้ว่าดื่มเป็นประจำหรือเปล่า เราลองไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง Bobby waters his trees every day.
Bobby is watering his trees. ถ้าเราใช้ present simple ก็จะหมายถึงว่า บ๊อบบี้รดน้ำต้นไม้ทุกวัน เป็นกิจวัตรที่บ๊อบบี้ทำ แต่ตอนนี้อาจจะทำอย่างอื่นอยู่ก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ present continuous ก็จะหมายความว่า ตอนนี้บ๊อบบี้กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ แต่เราไม่ได้สนใจว่าปกติบ๊อบบี้รดน้ำต้นไม้เป็นกิจวัตรหรือเปล่า เนื่องจากเราใช้ present simple พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นนิสัยหรือเป็นกิจวัตร เราจึงไม่ใช้ present simple พูดถึงเหตุการณ์ที่ทำครั้งเดียวหรือกำลังทำอยู่ เช่น Bobby texts his friends. Bobby is texting his friends. ถ้าเราใช้ present simple จะหมายความว่า Bobby ส่งข้อความหาเพื่อนเป็นประจำ ไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งเดียว และเน้นว่าสื่อสารด้วยวิธีการส่งข้อความ ไม่ใช่การโทรหาหรือส่งนกพิราบสื่อสาร ไม่ได้แปลว่าบ๊อบบี้กำลังหยิบมือถือขึ้นมาส่งข้อความหาเพื่อนอยู่ ซึ่งจะเป็น present continuous นอกจากเราจะใช้ present simple อธิบายเหตุการณ์ที่ทำเป็นนิสัยหรือกิจวัตรที่เราเห็นตัวอย่างกันไปแล้ว เรายังสามารถใช้ present simple พูดถึงเหตุการณ์แบบอื่นได้อีกด้วย เช่น ใช้พูดถึงนิสัยหรือกิจวัตร กำหนดการที่แน่นอน My train leaves at 8 a.m. รถไฟของฉันออกเวลา 8 โมง This museum is open at 8 a.m. พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดเวลา 8 โมง หรือเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงทั่วไป เช่น The world is round. โลกมีลักษณะเป็นทรงกลม Water boils at 100 degrees Celsius. น้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส Thailand is in Asia. ประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชีย Elephants eat sugar cane. ช้างกินอ้อยเป็นอาหาร สรุปแล้ว present simple tense ใช้อธิบายเหตุการณ์ได้ 3 แบบ คือ 1. นิสัยหรือกิจวัตร 2. กำหนดการที่แน่นอน 3. ข้อเท็จจริงทั่วไป ถึงตอนนี้สรุปกันได้แล้วใช่ไหมว่า present simple และ present continuous ต่างกันยังไง สรุปคือ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ทำซ้ำๆ เป็นนิสัย ไม่ได้ทำแค่รอบเดียว เราจะใช้ present simple tense แต่ถ้าต้องการอธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ขณะที่พูด เราจะใช้ present continuous นั่นเอง เห็นไหมล่ะว่าเรื่อง tense ไม่ยากเลย แต่ตอนนี้เด็กชายบ๊อบบี้ของเราต้องไปเรียนแล้วล่ะ เพราะว่า he is a student and he is going to school.